น้องญี่ปุ่นกมลชนกเพชรบุญไทยครับรับบทเป็นสุมายา ร้องเพลงน้องอัศนีน้อย
พี่ ดูสิวันเนี้ยจะมาบอกรักผู้ชายก็สักที
เดี๋ยว
แต่ฉันก็ไม่กล้าบอกไม่รู้ว่าบอกไปแล้วเขาจะรับรักฉันหรือเปล่า
องค์หญิงองค์หญิงจะอายทำไมไหมคะองค์หญิงก็มีตำแหน่ง ถึง
เอารางวัลทางด้านนู้นไงของใครครับเนี่ย
ถึงพระคู่มั่นเลยนะไหมคะ องค์หญิงจะอายทำไมไหมคะเดี๋ยวไม่กี่วันองค์หญิงก็ต้องแต่งงานกับพระองค์อยู่แล้วเอาเลยไหมคะ
เรียกเรียกเลยใช่ไหม
เรียกพระองค์เลยไหมคะ
ขอลากันสักนิดครับขอบคุณครับเจ้าของรางวัลที่ให้ด้านข้างเวทีครับ
เรียกไปตอนนี้ไม่มีใครได้ยิน ห้ามอายไหมคะ
จะดีเหรอพี่
ดีไหมคะ
ถ้าเขาไม่รับรักฉันแล้ว
โอ้โหองค์หญิง
อย่าลืมครับพี่น้องยี่สิบสี่ที่วัดสตือครับพี่น้อง
สู้ไหมคะ
งั้น
พบกับทีมงานสมรัง
ฉันเรียกเลยแล้วกันนะพี่นะ
เอาเลยก็ได้ไหมคะ
เออ เสด็จพี่ เสด็จพี่ที่เบตไหมคะ เออเสด็จพี่อยู่หรือเปล่า
เออขอเดชะพี่ค่ะเก้าหม่อมที่คิดว่าเออพระคุณบ้านพระองค์ท่านน่าจะมาพี่ค่ะ
สั่งว่ายังไง ไล่กลับไป ไปไหนได้ตามใจเจ้า จะพักผ่อน
ไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาให้ไล่กลับไป
ถูกต้อง
ได้พี่ค่ะ
ดีมาก
ทีนี้อะไรทีงั้นละเรียกยิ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 ก
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
อยู่ไหมคะเอา
เออถวายบังคมพระยาองค์หญิง เออ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
องค์หญิงมาทำไมพี่ค่ะ
ฉันมาหาเสด็จพี่ที่เบตไม่ได้มาหาแกฉันไม่มีเวลาจะมาเสวนากับ ทหารในแกหรอกนะ
คือก็หม่อมท่านก็ไม่อยากจะพูดหรอกพระยาก็คือองค์ที่เบตอ่ะเขาฝากมาบอกว่าเขาไม่อยู่
อ้าวมาบอกว่าไม่อยู่ แล้วเสด็จพี่อยู่ที่ไหนเล่า
เขาก็อยู่ข้างในแหละแต่เขาฝากออกมาบอกว่าเขาไม่อยู่
เอ้าเอ๊ะไอ้
ยังไง
ไอ้พี่บอง แกอย่ามาไร้สาระกับฉันนะรู้หรือเปล่า
อ่ะ
ฉันถามว่าเสด็จพี่อยู่ที่ไหน
ก็บอกว่าเขาก็อยู่ในตำหนักแหละแต่เขาฝากออกมาบอกว่าเขาไม่อยู่
นี่ องค์หญิงผมฉันว่าพูดอย่างเงี้ยไม่เรื่องหรอกแต่ผมฉันจัดการให้ไหมคะ
จัดการให้ฉันด้วย
นี่ไอ้บ้องมึงฟังคำสั่งกูนะ
อะไร กูต้องเชื่อมึงด้วยไหมเนี่ยอีหนอนไม่ไผ่
แหมปากดีมึงต้องเชื่อกูสิ
ทำไม
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่ มาติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่
เดี๋ยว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 
พี่ยะด้วยนะคะ
อะไร
ลิเกที่ไหนเล่นติงนงติงแน่อะไรของมึงเนี่ย
ขอบคุณแม่น้อย
มันต้องไปแบบนี้เป็นเพลงของเขา
อะไรนะ
เป็นเพลงของเขา
มันเป็นเพลงของเขา
ใช่ต้องทำแบบนี้
แล้วกูต้องทำด้วยเนี่ย
ทำ
ทำใหม่ดิ
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้ามาติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่
เป็นไง
มาติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่ไปเลย ไป
เร็วๆสิพี่หมอ เสียเวลาชักช้า
ได้เรื่องไหมคะ
โปรดก่อนนะที่เบศราชาองสุมายามาขอขึ้น เฝ้า
เจ้าบ้อง
ติงแน่ติงแน่ติงแน่
เฮ้ย
ติงแน่ติงแน่แน่
ทุเรศ ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้าไป บอกจะพักผ่อนไง
ไม่ออกมาสักที
ติงแน่อะ
ใจเย็นสิไม่เข้าหญิง
ถึงแน่อะไร ถึงแน่อะไร
พวกท่านไม่ทำแล้วพี่ค่ะติงแน่อะ
ทะลึ่งเหรอ เป็นเจ้านะ
ก็เพลงของมาอย่างนี้
มันน่าเกลียดไม่ทำ ไปบอกกับสุมายาที่เบราชาไม่ให้เข้าเฝ้าไป
และลิเกมักง่าย
ต้องให้โมโหตลอด เฮ้อ
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้าติงแน่ติงแน่ติงแน่อ่ะติงแน่ติงแน่ติงแน่
ไปบอกที่เมตราชาว่าส่งมายามาขอขึ้นเฝ้าถ้าติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่
ขอบคุณพี่ชุบนะคะ
ถ้าติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่ ไปเลย
อีนี่เอลดีติดแม่มึงนี่
เดี๋ยวปากดี
โปรดก่อนที่เบตราชาสุมายามาขอขึ้นเฝ้าติงแน่ติงแน่ติง
บ้อง ทุเรศ
อ่ะติงแน่ติงแน่ติงแน่
ไปบอกกับสุมายา
ช้า
ที่เบราชาไม่ให้เข้าเฝ้าไป
เสียเวลารอ
ผมฉันไม่ไปอ่ะถ้าพระองค์ท่านไม่ทำติงแน่ เขาทำกันหมดพระองค์ท่านจะไม่ทำได้ยังไงแล้วเนี่ย
กูเพื่อนเล่น เพื่อนเล่นเหรอ
ไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นแต่คือมันต้องทำเพลงของมาอย่างนี้มันต้องเล่น
เป็น เป็นพระเอกไม่น่าเกลียดอายคนดูเขา
มันไม่ได้น่าเกลียด
บอกให้ออกไปเลย
ไม่ไป
ไปบอกกับสุมายาที่เบราชาไม่ให้เข้าเฝ้า สิงแหน่สิงแหน่สิง สิงแหน่ นั่น
ไม่
โดนใจเขาไหมเขาคิดเลยไปอายเขา
ไอ้นี่ไม่รีบไปเรื่อยๆเนิบๆ
ผมไม่เคย
โอ้ช้าอยู่นั่นแหละ
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบตราชากำลังเต้นว่าวเอ้ย
อะไร
ให้เข้าได้
เออเข้าเลยไหมคะ
เออ
เข้าได้แล้วใช่ไหม
เข้าได้
เข้าเลยไหมคะ
เสียเวลาชักช้าอยู่นั่นแหละ
เช้ามาก
ถวายบังคมเพคะ เจ้าพี่
สุมายา
เพคะ
ใครอนุญาตให้เข้ามา
ก็ไอ้ที่บ้องไงเพคะ
รอตรงนี้ก่อน สิงแหน่ เฮ้ย เจ็บไหม
เจ็บสิ
เจ็บแล้วก็จำไม่ด้วย สั่งว่าอย่างไงให้ไล่ออกไปแล้วนี่ใคร
ก็ไล่ไปแล้วเขาไม่ไปก็เลยไล่เข้ามา
ไล่เข้ามาข้างใน เงินเดือนนี่มึงอดแน่
กูไม่กลัวกูเบิกล่วงหน้าหมดแล้ว
สุมายา
เพคะ
พี่สั่งไว้ยังไง ให้เจ้าบ้องออกไปสั่งเจ้าให้กลับไปอย่าให้เข้ามาข้างในพี่จะพักผ่อน มีธุระอะไร
ถ้าไม่มีธุระกับผมฉันจะมาทำไมเล่า เจ้าพี่เบคะ รู้หรือเปล่าว่ายิ่งใกล้วันวาของเราสองคนมากเท่าไหร่ทำให้เกล้าของฉันน่ะคิดถึงคิดถึงเจ้าพี่ไหมคะ
สุมายา เจ้าเป็นหญิงทำแบบนี้มันน่าเกลียดและที่สำคัญเลย พี่จะพักผ่อนพี่ก็บอกเจ้าแล้ว ถ้าไม่มีธุระแล้วก็
จริง
กลับตำหนักไปซะ
เดี๋ยวไม่หล่อนะเพคะ นี่ขอมองข้างซ้าย มองข้างขวา ไปน่ารักไกลๆหน่อยพี่
สุมายา พี่ไม่ชอบนะ
สาวแล้วจ้า สวยแล้วจ้า
สุมายา
ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาจองตัวทำเป็นโมเดลพี่จะได้ดอกันอยู่ทำไม
ไม่ต้อง
มาเข้ามาไกลๆให้ไกลจึงช่วงพี่คงกลัวยิ่งนะใจไม่ชัวใจน้องไม่ต้องทูลหัวไม่ต้องมากลัวอย่ามัวมองมาสาวแล้วจ้า
ไล่ไป สุมายา
สวยแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาติดตาม
เดี๋ยวเต้นไปก่อนเอาตังค์ก่อน
โอ้มีกองเชียร์มาด้วย
ขอบคุณครับ
องค์หญิงกลับไปกับเรียกราชกระหม่อมนั้น
เป็นบัวไม้พี่จะทำไมกันอยู่แล้วนี่ตัวน้องจะมาโดดีพี่มาขาดนี้มา
เออรำคาญพี่ซะแล้ว
ลำ โนน้องบอกให้ต้องสักคำพี่จะยังเพิ่งกลับ ก็คนงามอยู่ใกล้นิดเดียวสวยแล้วจ้า
ออกไป
สาวแล้วจ้า
สุมายา
ขาด้วยนะอย่าช้า
ขอให้กลับไป
รีบมาติดตา
ไม่กลับก็ไม่สุมายา
ม
ตบพระ
เจ้าพี่
ทางโน้น
อ้าว เจ้าพี่
จะกลับไหม
โทเจ้าพี่ ที่เม มาปฏิเสธความรัก เจ้าพี่เพคะ
เขาไม่ชอบองค์หญิงเขาชอบกระเทย
อ้าวเอ๊ยยังไง
เดี๋ยวก็แห่กันมาหรอก
เจ้าพี่ รักกันหน่อยนะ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 
สุมายาอย่าทำแบบนี้นะ
ท้องเจ้าพี่ ที่เม
พานางกลับไปเลย
มาปฏิเสธความรักของพี่อย่าเพิ่งหยุดพัก ขอเพียงคำรักสั้นๆพี่ทูลผัว
หญิง
โอ้
สุมายา
ดูสิเนี่ย
ขอให้กลับไปไง
น้ำเพชรไม่ได้เกี่ยวก็เลยจับเกี่ยวพระเอกน้องบิ๊กตื่นเต้นตัวกลมไปหมดแล้ว
ผมกลับไปซะเลยนะ
ต้องตื่นเต้นนะคะเอาเลย บอกพี่จังพูดหัว มามาเล่นพวงเมียกัน
สุมายา